สวัสดีค่ะ วันนี้มีเสื้อสวยๆมาจับโปรโมชั่นให้อีกแล้วค่ะนะคะเสื้อที่แหม่มใส่อยู่ตัวนี้มาในเวอร์ชันของเนื้อผ้าฝ้ายนุ่มนิ่มนะแล้วก็มาในเวอร์ชันของงานตีเกล็ดคอค่ะนะคะ ด้านหน้าแยกตะเข็บให้สีตะเข็บแบบนี้เวลาใส่จะเข้ารูปแล้วก็สวยมากๆค่ะนะคะรุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดนะคะ6สีด้วยกันค่ะนะคะ6หรือ7สี1 2 3 4 5 6 7สีด้วยกันเลยค่ะคุณพี่ค่ะนะคะ แล้วก็มีพร้อมเสิร์ฟไซส์นะคะ32ถึง46ค่ะคุณพี่ค่ะนะคะ32ถึง46วันนี้จัดโปรโมชั่นให้199 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ เนื้อผ้าฝ้ายทอมือของเราเป็นเนื้อผ้าฝ้ายทอมือ 100%แล้วก็อัดกาวเรียบร้อยนะคะ ชอบพอดีตัวแบบแหม่มใส่ตามอกจริงรัวบาร์ไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะ ถ้าชอบหลวมๆก็สามารถบวกเพิ่ม 1-2 นิ้วได้ค่ะนะคะรุ่นนี้มีสีอะไรบ้างมาเลยค่ะไล่กันเลยค่ะนะคะ สีที่แหม่มใส่สีที่1ค่ะเขาเรียกว่าสีเบจนะคะ พิมพ์รหัสยอยักษ์บอใบไม้นะคะแล้วก็ตามด้วยไซส์นะคะเวลา F พิมพ์รหัสต่อด้วยไซส์อย่าพิมพ์วรรคอย่าพิมพ์ทับอย่าพิมพ์จุดนะคะ พิมพ์รหัสต่อด้วยไซส์เลยค่ะนะคะ แล้วก็ รหัสดูดแบบขึ้นหน้าจอชัดเจนตามนี้นะคะ พิมพ์รหัสต่อได้ไซส์ค่ะนะคะ สีนี้เป็นสีเบจนะคะสีสวยค่ะนะคะ แล้วก็สีที่2ค่ะตัวนี้เป็นสีงา สังเกตว่าเบจกับงาจะต่างกันนะคะ เดี๋ยวแบบให้ดูทั้ง3สีเลยค่ะนะคะปิดไฟลุกนะคะมาเลยเห็นไหมคะ ทั้ง3สีจะมีความต่างกันนะคะ เบจนะคะจะเป็นสีนี้คือเขาจะมีความแบบอมน้ำตาลนิดๆค่ะนะคะ ส่วนขาวก็คือเขาจะเป็นขาวเลยเรียกว่าขาวไข่มุกไม่ใช่ขาวโอโม่เนาะ แล้วก็สีงาคือเขาจะมีความแบบอมเหลืองนิดๆค่ะ ตามสไตล์ของสีงาค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้คือ3สีที่เป็นสีที่เราควรจะเก็บมากๆ เพราะว่าเขาสามารถใส่คู่กับผ้าถุงได้ทุกสีแบบไม่มีข้อจำกัดค่ะนะคะ สีเบจพิมพ์ยอบอแล้วก็ตามด้วยไซส์นะคะ สีเบจค่ะนะคะ แล้วก็สีงานะคะพิมพ์รหัสยอยักษ์ออ่าง แล้วก็ตามด้วยไซส์ค่ะนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะพิมพ์รหัสยอยักษ์ขอไข่แล้วก็ตามด้วยไซส์งานตีเกล็ดคอรุ่นนี้สวยมากตีละเอียดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อผ้าฝ้ายทอมือ 100% ค่ะ อัดกาวเรียบร้อย 199 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีครามนะคะ สีครามตัวนี้นะคะ จะเป็นรหัสยอยักษ์คอควายแล้วก็ตามด้วยไซส์ค่ะ เนื้อผ้าฝ้ายทอมือของที่นี่ไม่เคยทำให้ลูกค้าผิดหวังนะคะสวยมากๆค่ะนะคะ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายทอมือแล้วก็อัดกาวด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ สีครามตัวนี้พิมพ์รหัสยอยักษ์คอควายแล้วก็ตามด้วยไซส์แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีปูนนะคะ พิมพ์รหัสยอยักษ์ปอปลาค่ะสีปูนค่ะปิดไฟสิลูก สีจริงจะเป็นสีประมาณนี้งานตีเกล็ดคอแยกชิ้นสีชิ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ แล้วตัวนี้เป็นสีหมากสุกค่ะยอยักษ์กอไก่ค่ะสีหมากสุกค่ะนะคะ สีหมากสุกตัวนี้พิมพ์รหัสยอยักษ์กอไก่แล้วก็ตามด้วยไซส์นะคะ สีส้มหมากสุกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองค่ะน่าสวยมาก สีเหลืองจะเป็นยอยักษ์ลอลิงและก็ตามด้วยไซส์ทุกตัว32ถึง46 199 บาทค่ะ มาต่อด้วยผ้าถุงที่แหม่มใส่อยู่นะคะ มาเลยผ้าถุงที่แหม่มใส่อยู่ตัวนี้นะคะ มาในเวอร์ชันของผ้าถุงป้ายซำเหนือค่ะนะคะซำเหนือตัวนี้นะคะ ยกของเขาจะเป็นยกแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นยกแบบที่ว่าเชิงเขาจะเป็นเชิงแบบใหญ่แล้วก็ใส่มาแล้วสวยแล้วก็ดูเลยค่ะมาเอามาจากโปรโมชั่นแรกกดไลค์กดแชร์นะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะผ้าพร้อมตัดอัดกาวเรียบร้อยตัวนี้จากโปรโมชั่นให้199 บาทค่ะ ราคานี้ F ให้ทันนะคะ เพราะแหม่มบอกเลยว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะนะคะ แล้วแหม่มก็มีสบายขายแต่แยกต่างหากด้วย สบายผืนนี้หน้าร้านขาย199สำหรับไลฟ์สดนี้คลิปนี้แหม่มให้ไปเลยค่ะ80 บาทค่ะนะคะ มาเลยค่ะเดี๋ยวแหม่มไล่รหัสให้ดูนะคะ นี่มีสบายด้วยนะจ๊ะ F เป็นเซตเลยค่ะคุณมี่ขาเข้ากันเป๊ะๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ โอเค สีที่หนึ่งที่แหม่มจะอยู่เรียกว่าสีน้ำตาลนะคะคุณมี่ขามีเอว26ค่ะถึง36ค่ะต่อเต่าบอใบไม้น้ำตาลแล้วก็ตามด้วยไซส์ค่ะนะคะ แล้วก็นะคะตัวนี้ให้ดูก่อนว่า เขาจะเป็นงานทอแบบยกดอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นงานทอมือนะ แล้วก็ตัดอัดกาวเรียบร้อยด้วย เป็นผ้าถุงสำเร็จรูปอัดกาวเรียบร้อย และเป็นงานซิปด้านหลังแบบนี้ด้วยค่ะน่าสวยมากๆนะคะอัดกาวเรียบร้อยนะคะ199 บาท F ได้เลยค่ะนะคะ เสื้อ199ผ้าถุง199นะคะ ราคานี้นะคะ สินค้าจะหมดภายใน7วันนะคะ ถ้า F ก็ต้องรีบตัดสินใจเลยค่ะนะคะต่อเต่าบอใบไม้199 บาทค่ะนะคะ แล้วแหม่มจะให้ดูสบายแต่ละผืนนะคะ สบายสีน้ำตาลตัวนี้พิมพ์รหัสนะคะสอเสือ19สบายน้ำตาลค่ะสอเสือ19ตัวนี้เป็นสบายสีน้ำตาลนะคะ80 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ผ้าถุงตัวนี้เป็นสีครามค่ะ สีครามตัวนี้พิมพ์รหัสต่อเต่าคอควายและก็ตามที่เอวค่ะ ของจริงสวยมาก เป็นยกดอกลายพิกุลนะคะต่อเต่าคอควายแล้วก็ตามด้วยไซส์นะคะ แล้วก็สบายตัวนี้จะเป็นสอเสือ13ค่ะ สบายสีครามเป็นสอเสือ13นะคะ ผ้าถุงสีฟ้าจะเป็นต่อเต่าฟอฟันค่ะต่อเต่าฟอฟันนะคะ แล้วก็สบายจะเป็นสอเสือ15ค่ะ สบายตัวนี้จะเป็นรหัสสอเสือ15นะคะ สีฟ้าค่ะนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นสีปูนนะคะ จะเป็นต่อเต่าพอพานและก็ตามด้วยเอวต่อเต่าพอพานและไอ้สีมังคุดขออภัยค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นสีมังคุดนะคะ พิมพ์รหัสต่อเต่าพอพาน เป็นมังคุดอ่อนๆออกปูนๆสวยมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็สบายนะคะ ตัวนี้จะเป็นสอเสือ21ค่ะ สบายค่ะ สีสุดท้ายจะเป็นสีม่วงนะคะต่อเต่าวอแหวนนะคะ สีม่วงค่ะนะคะ แล้วก็สบายสีม่วงนะคะ จะเป็นสอเสือ22ค่ะ ผ้าถุง199สบาย80 บาทนะคะ F ได้เลยเดี๋ยวแหม่มให้ดูรูปโดยรวมอีกรอบหนึ่งค่ะนะคะ ไม่ดูสีนะคะ สีประมาณนี้